EP ที่แล้วเราพาขึ้นรถไฟจากสถานีวงเวียนใหญ่มาลงมหาชัยแล้วข้ามเรือมาท่าฉลอมนะคะ เราก็มาเดินเล่นกัน ตอนนี้เราจะไปตลาดร่มหุบต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้รถไฟก็มาเข้าจอดรอเวลานะคะ ก็มีเวลาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ค่าตั๋วรถไฟก็10บาทเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราค่อยมาสรุปค่าใช้จ่ายกัน ว้าว ขึ้นมาเจอตู้นี้เบาะใหม่มาก พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ส่วนถ้าใครจะไปเช้าเย็นกลับนะคะ ก็สามารถขึ้นรถไฟจากสถานีวงเวียนใหญ่เที่ยว 8:35 จะถึงสถานีมหาชัยเวลา 9:28 แล้วก็เดินเล่นท่าฉลอม และกลับมาขึ้นรถไฟที่สถานีมหาชัย รถปรับอากาศเที่ยว บ่ายโมงสิบห้า นะคะ ก็จะถึงวงเวียนใหญ่ประมาณบ่ายสองสิบสี่นาที แต่ถ้าใครจะไปเที่ยวตลาดร่มหุบต่อ ให้ขึ้นรถไฟที่สถานีบ้านแหลมเที่ยวบ่ายโมงสามสิบ พอถึงตลาดร่มหุบแล้วยังมีเวลาเดินเที่ยว ก็แนะนำไปไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารกันนะคะ ส่วนรถไฟเที่ยวสุดท้ายจากสถานีแม่กลองก็จะหมดที่เวลาบ่ายสามโมงครึ่งมาให้ทันกันนะคะ ตรงสถานีนี้เป็นที่เที่ยวนาเกลือ ช่วงที่มีเกลือน่าจะสวยนะคะ ส่วนรถไฟบ้านแหลมแม่กลองนี้เริ่มเดินรถตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบันก็ 112 ปีแล้ว เรามาถึงตลาดร่มหุบแล้วค่ะ
หวังว่ากล้องจะไม่โยก โอ้โห คนบานว่ะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก ต่างคนต่างไม่รู้จักกันแต่ทักทายกันสนุกสนานมากเลย ต่างคนต่างถ่ายรูปแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเอานะคะ
มองไม่เห็นมันจะเป็นแบบ เขาหุบไปหมดแล้วอ่ะ
นี่ก็พยายามจะซอกตัวอยากจะเห็นร่มหุบ กลัวร่มจะเกี่ยวกล้องร่วงลงมาก่อนนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวด้านล่างก็ต้องยืนชิดให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันตรายอยู่เหมือนกัน
อาจจะเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังสักคนไปเราก็ไปดังที่นู่น โอ้ยมัน โอ้ยโคตรแบบสุดสุด สุดสุดสุดโอ้ โอ้ มาเอ้ยลงกลางแล้วตรงนั้นอ่ะ เขาค่อยๆเอาลงกลางแล้วมันจะเห็น
ที่นี่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 ค่ะ
สับสน ถึงแล้วค่ะตลาดร่มหุบร่มหุบ โอ้ ขอโทษ
เดินออกมาตามรางตรงไฟแดงนะคะ
ระวังรถนะจ๊ะ
บริเวณนี้ก็คือเราเลี้ยวมาจากด้านหน้าของวัดนะคะ แล้วเราก็มาเดินผ่านทางซุ้มของวัดตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นที่จอดรถ แล้วพอเดินไปตรงที่เป็นท็อปเจริญนั่นแล้วเราก็เลี้ยวขวา ที่จริงจะเดินมาจากทางด้านฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็มาเจอ วินที่เป็นรถสีฟ้าๆนี่นะคะ ลองสอบถามดูว่าคันไหนออกนะคะ
คันนี้เหรอ
ค่ารถที่ไปอัมพวาก็คนละ10บาท พอดีตรงนี้เราไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ รถก็ขับมาได้ไกลประมาณนึงนะคะ เขาก็จะมาจอดให้ตรงบริเวณหน้าคาเฟ่อเมซอนค่ะ ถ้าเราจะเดินเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะคะ เราก็เดินตรงไปเลย แต่ที่พักที่เราจองมามันจะอยู่ก่อนถึงตรงนี้นิดนึงค่ะ
น้องแมว น้องน้องน้อง
อากาศดูครึ้มๆ มีลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ดูหิ่งห้อยหรือเปล่า
แต่ยังไม่มีหลัก
ตรงนี้เราเดินมาบริเวณสันเขื่อนนะคะ กำลังเดินไปหาที่พักที่เราได้จองไว้นะคะ ที่พักของเราสามารถเดินทะลุซอยมาแล้วก็จะมาเจอริมสันเขื่อนแบบนี้
ใช่ไหมอะ ไม่ได้มันติดบ้าน เป็นบ้านเราเอง
เราจองที่พักบ้านชมพู่นะคะ ข้างในมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก น้องๆน่าจะชอบ ที่พักน่าจะอยู่ราคาราวๆ 700-800 บาท ถ้ายังไงก็ลองโทรสอบถามอีกทีนะคะ เราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ค่ะ ห้องพักดูเป็นส่วนตัว มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำกว้างมากเลย มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ เราพักผ่อนกันสักครู่ก็เดินเลาะออกมาทางสันเขื่อน เริ่มมีร้านค้าตั้งแผงขายของกันแล้วค่ะ
แต่ต้องจองก่อน
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งทุ่มไม่ถึงทุ่มครึ่ง
อ๋อ งั้นเรากินแล้วเขากลับมาส่งที่นี่ที่เดิมไหมคะ
ที่นี่ค่ะ ลงที่นี่ขึ้น
ก็ได้กลับบ้านเลย
ต้องจองก่อน
เราเลือกที่นี่เพราะว่าใกล้ทางกลับบ้านของเรานะคะ
อ๋อเขาหยอด
ราคาแจมกับเพื่อนๆก็คนละ 60 บาทเท่านั้นเอง
ลูกชิ้น ลูกชิ้นไหม
สิ่งที่เราได้ คือ
ไก่ดิ เดี๋ยวไปรอ
ไก่ ดูนี่หลุด
เอาอะไรดีวะ เอาเห็ดได้ไหม
ดูดีมีประโยชน์
อ๋อเขามีเป็นหม่าล่า เดินไปเรื่อยๆแล้วซื้อมาแล้วก็กินบนเรือก็ได้นี่
ยืนชมเขื่อนชิมอาหารที่ซื้อมากันนะคะ
โอ้ โหย
ตรงนั้นนะคะคือตรงที่เราจะลงเรือกันเย็นนี้
แมวมันรู้เรื่องนะ โอ้ยขอบคุณ
ปลาทูร้านนี้เหมือนมากเลยค่ะ
ทำได้เลยนะ เหมือนมากเลย
เราก็แวะทานข้าวต้มเป็นมื้อเย็นกันนะคะ ร้านก็อยู่ตรงแยกที่มีธนาคารออมสิน แล้วเราก็ข้ามสะพานมาเดินย่อยอาหารกันนะคะ ของกินก็เยอะมากเลย แต่ทานไม่ไหวแล้ว
ซื้อหนมไปนั่งกิน โหดู
กลับไปแล้วอยู่กินอะไรอ่ะก็ไม่ต้องกิน พี่น้องบอกวันนี้สุดยอดมาก มาก ไม่ได้ขายเลยหลายตั้งแต่
เนี่ยปลาทูอันเล็ก อ๋อมีเข้าไปตรงนู้นเต็มเลย
ตอนที่เราจะเดินกลับไปขึ้นเรือฝนก็กระหน่ำลงมามากเลยนะคะ ยืนอยู่เกือบ10นาที ลุ้นมากเลยว่าจะได้ไปกันหรือเปล่า เรือได้ลงแน่ๆ แต่ว่าน้องหิ่งห้อยนี่สิคะ เราจะได้เจอไหม
มืด ดูนี่
ข้างหลังเรามีเพื่อนร่วมทางทั้งไทยทั้งเทศเลยนะคะ
สว่าง
มีไฟ
สว่างแวว ขาก็เคล็ด
もうちょっと一個一個あるのかな。
แต่มันก็ยังขึ้นว่าถ่ายได้อีก42 นาที นานนะ พรุ่งนี้ก็ครึ่งชั่วโมง
ตอนแรกก็คิดว่าอ่ะมานั่งเรือเล่นละกัน เย็นๆ นั่งเรือออกมาได้เกือบครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเราก็หากันเจอค่ะ
อุ้ยใกล้มากเลย ใกล้เกิน
พี่อ้ำค่ะ พี่อ้ำ เบาได้เบาค่ะ
มือถือดีกว่า
แต่โกโปรของพี่นกดูท่าทางจะไม่รอดนะคะ ที่เห็นต่อจากนี้เอามาจากในมือถือนะคะ อาจจะเบลอๆหน่อยนะคะ สมความปรารถนาแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนค่ะ นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ออกมาถ่ายรูปเท่ๆ ส่วนนกตัวจริงนั้น
ขอนอนต่ออีกหน่อย
เราตื่นมาเตรียมตัวเก็บของไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดินมาทางตลาดเหมือนเดิม เพื่อจะไปอุทยานร.2 ซึ่งอยู่ทางด้านหลังที่เป็นลานจอดรถใหญ่ๆนะคะ เดินเข้าไปตามทางนี้อีกหน่อยนะคะ ถึงจะเจอประตูทางเข้าที่จะให้ซื้อบัตรเนี่ยค่ะ ราคาค่าเข้าชมท่านละ 40 บาทนะคะ ด้านล่างของอาคารก็จะมีน้องๆซ้อมรำกันอยู่นะคะ เราก็แวะอุดหนุนสินค้าชุมชนได้นะคะ
โอ้อ้อมเขามีอันนี้อ่ะ มีคนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ภายในอาคารจัดแสดง ความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยโบราณ
โต๊ะแกลบ
แล้วก็โชว์เรื่องข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ในสมัยนั้นด้วย สถานที่มีความร่มรื่นน่าเดินมากๆเลย ควรจะมีเวลาสักหน่อยนะคะ
เลยแล้วก็ผ่านทะลุวัด
ตอนนี้ดูเวลาเรากลัวว่าจะไม่ทันรถไฟนะคะ เราก็เลยเดินออกมา น่าจะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่ง อาคารนี้จะอยู่ใกล้กับบริเวณทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่รถใหญ่เข้ามาได้เหมือนกัน เรามาแวะอาคารหุ่นกระบอกไทยกัน หุ่นกระบอกชุดนี้เป็นเรื่องราวในเรื่องพระอภัยมณีนะคะ จากประวัติหุ่นกระบอกชุดที่แสดงอยู่ในที่นี้ อายุน่าจะราวๆ150 ปี และก็ได้มีการซ่อมแซมไว้ จัดแสดงในที่นี้ค่ะ ถือเป็นงานที่ล้ำค่าหาดูได้ยากในสมัยนี้นะคะ
โหน่าจะย้ายอีโบนะมาอยู่ตรงนี้แทน
ตรงที่เห็นนั้นเป็นวัดอัมพวันเจติยารามนะคะ วันนี้เรายังไม่มีเวลานะคะ เราค่อยแวะมาใหม่วันหลัง ตอนนี้เราเดินเลียบมาทางตลาดน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อจะกลับที่พักของเราค่ะ ตรงนี้เป็นฝั่งบ้านเก่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องจัดแสดงกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้พัดมา1อันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินข้ามสะพาน กลับไปทางฝั่งบ้านเรา บรรยากาศตอนเช้ายังเงียบสงบอยู่เลย พอดีเราสอบถามคนแถวๆนั้นนะคะ เขาก็ให้เราเดินเลาะทางบ้านคนออกมาทางนี้ได้ค่ะ เราก็ต้องกลับแล้วนะคะ ก็เผื่อเวลาขึ้น2แถวไปถึงตรงตลาดร่มหุบด้วยนะคะ แล้วก็เราต้องไปรอรถไฟ ที่ตลาดแม่กลองเที่ยว 11:30 นะคะ ที่นั่งรอรถ2แถวของเรา ตัดภาพมาที่ตลาดร่มหุบเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนเยอะมากจนรู้สึกสับสนในชีวิตค่ะ <laughs> ภาพให้เข้ากับบรรยากาศเฉยๆนะคะ
ขบวนรถเที่ยวกำหนดเวลา 11:10 น.มีความล่าช้า
บอกนะว่าช้า
คาดว่าจะเข้าสู่สถานีได้ในเวลาประมาณ
11 นาที 10
11:45 น.ค่ะ
สารีบมา
โอ้
ผู้ค้าขายนักท่องเที่ยวและไกด์โปรดทราบเนื่องจากขบวนรถเที่ยวกำหนดเวลา
ปวดหัว ไปหาข้าวกินดีกว่า
ถ่ายป้ายสักหน่อยมาถึงแล้วจ้า ตรงนั้นก็มีป้ายสถานีสวยๆอีกป้ายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอที่ร้านกาแฟร้านนี้กันค่ะ ร้านเหมือนเป็นอาคารเดิมๆอยู่เลย ดูการตกแต่งภายในร้าน พอดีเราเซฟแบตกล้องเลยถ่ายด้วยมือถือไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่า บรรยากาศร้านดีเลยทีเดียว
โปรดทราบอีกสักครู่จะมีขบวนรถไฟ
ตอนนี้รถไฟเริ่มเข้าสถานีแล้วนะคะ
เข้ามาจอดเทียบชานชาลาสถานีผู้โดยสาร
แต่แล่นได้ช้ามากๆเลย
ผู้ค้าขาย
เพราะว่า
นักท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ต้องระวังนักท่องเที่ยวด้วย
โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว โทร 1155
Attention please. From oncoming or departing trains, please always be aware of standing behind the red line. Standing behind the red line. Tourist Police wish you a safe and enjoyable holiday. Please don't hesitate to contact us if you require any assistance. Call Tourist Police 1155. ที่นี่สถานีแม่กลอง ที่นี่สถานีแม่กลองท่าน
กลับบ้านแล้วค่ะ ชิลๆ ค่ารถไฟก็เที่ยวละ10 บาทเหมือนเดิมค่ะ
กลางไว้อ่ะ
เราก็พยายามจะดูร่มหุบอีกรอบนึงนะคะ
ว่ามันยังไม่กางไม่ได้
กลับมาข้ามเรือท่าฉลอมอีกครั้ง บ๊ายบาย ไว้มาเที่ยวใหม่อีกนะคะ สรุปว่าเราไม่ทันรถไฟเที่ยวบ่ายโมง 15นะคะ ก็เลยมานั่งแวะร้านกาแฟร้านนี้ก่อน มาสรุปค่าใช้จ่ายกันดีกว่าค่ะ ทริปนี้ไม่รวมค่าอาหาร 611 บาทค่ะ ท้ายสุดนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะ ที่ช่วยเติมสีสันเรื่องราวให้คลิปนี้ ขอบคุณพี่อ้ำที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่กล้าทดลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ อย่างการตั้งใจทำช่องนี้ ทุกคนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ